สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็มาสายหน่อยเพราะว่าเข้าออฟฟิศก็คือวันพุธพฤหัสนะครับ อาทิตย์นี้นะ โอเคมารีวิว ร้านค้าพเนจรเริ่ม สิบเก้า คูปองครับ และที่สำคัญคือการันตี สกินทุกๆการเล่นนะครับผมก่อนไปรับชมก็เหมือนเดิมฝากร้าน Gor Or For ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมใหญ่อ้อมน้อยอ้อมกลางนะครับผมอ่ะก็มีสองช่องทางให้เติมนะครับนั่นคือทางเว็บไซต์แล้วก็ทางแชทนะครับผมส่วนมีเรื่องแจ้งนิดนึงนะครับก็คือพรุ่งนี้นะวันที่เจ็ดจะเป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการลุ้นเสื้อ Violet Dimension Breaker นะครับผมกติกาก็คือ ท่านเติมในแชทนะครับใครที่เติมตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งบิลขึ้นไปนะครับผมจะกรอกส่งแบบฟอร์มให้กรอกนะครับก็กรอกมานะส่วนใครที่เติมทางเว็บไซต์นะครับยอดรวมต่อหนึ่ง Open ไอ ดี เกิน สี่พันแปดร้อย Open ไอ ดี นั้นก็จะเข้าเงื่อนไขครับให้คุณเอา Open ไอ ดี มาเติมกับแชทสักแพ็คหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทก็ผมก็จะได้แบบเวลาจับฉลากก็จะได้รู้ว่าต้องติดต่อส่งเสื้อให้ใครนะโอเค พรุ่งนี้วันสุดท้ายและที่สำคัญก็คือวันนี้วันที่หกเป็นการไอโบนัสคูปองวันสุดท้ายนะโอเค ไปครับไปครับ นี่ไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยครับอันนี้คือมันจะเป็นกิจกรรมคอมโบประจำเดือนนะซึ่งมันย้อนหลังฮาโลวีนไงฮาโลวีนคือเดือนที่แล้วนะแต่ว่ามันเพิ่งมาจัดเดือนนี้นะครับ กิจกรรมมันจะมีอยู่สี่คอมโบทุกคนหนึ่งคือร้านค้าพเนจรนะแบบนี้เลยนะครับถ้าเปิดได้สกินแล้วก็จะได้ชิ้นส่วนกุ๊กกูห้านะครับผมกิจกรรมที่สองที่มันจะเข้ามาต่อจากนี้นะครับเดาได้เลยคือกล่องแจ็คพอตนะครับผมก็จะมีตาไก่นะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันประมาณกล่องละสิบห้านะครับกิจกรรมที่สามที่จะเข้ามานั่นคือวงแหวนนะครับผมเดาว่าน่าจะถ้าใจดีหน่อยก็จะใช้คัมภีร์แดงถ้าใจเลวหน่อยก็จะใช้คัมภีร์แบบที่คิดใหม่นะครับผมขอเถอะใช้คัมภีร์แดงนะโอเคและกิจกรรมที่สี่ครับกล่องเก้าคูปองนะครับ โอเคคราวนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าร้านค้าพเนจรพี่มันจะต้องกดถึงไหนนะครับผมก็ทำการบ้านมาแล้วว่าสิบสองช่องเนี่ยคือ สองพันสามสิบแปด คูปองนะครับซึ่งผมมองว่าการเหมา สองพัน กว่าเนี่ย ใครที่แบบชอบจัดๆก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าแพงไปนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ว่า ไออันที่คุณกดได้นะครับคิดว่าประมาณห้าช่องเพราะว่าเวลาเฉลี่ยคูปองของห้าช่องแล้วเนี่ยห้าช่องเนี่ยมันจะใช้อยู่สองร้อยสี่สิบห้าคูปองนะครับสมมุติว่าคุณมี สกินแบบเยอะๆแล้วสมมุติว่าได้ซ้ำมันก็จะตกประมาณไอ้กุ๊กกูละเก้าคูปองซึ่งมันตรงกับเรทตัว ไอตัวกล่องเก้าคูปองเหมือนกัน ผมแนะนำว่าเปิดแค่ห้าพอนะครับ หรือใครจะเปิดหนึ่ง สอง สามก็โอเคนะ ไปไปเลย ผมวันนี้ผมจะเปิดห้านะครับผมไป แล้วก็ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาได้สกินนะ สกินมันจะไปอยู่ในคลังนะครับ ก็ไปเปิดในคลังนะ ถ้ามีสกินแล้วก็จะได้กุกูนะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์ของกุกูกันนะครับ ขอเปิดก่อน limited เขียวหนึ่ง heroic หนึ่ง ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิต โอ้โห heroic สอง เพนไม่ต้องหวังทุกคน โอ้โห เสียงหลง limited เอาขั้นบนมาอีชาไปจบจบ เออ ของดี สองร้อยสี่สิบห้ากู คิดว่ารวยหรือไงวะ เอา limited มาให้ห้าอัน ฮัลโหล ไป เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ ไม่ต้องตกใจของรางวัลทั้งหมดจะอยู่ในคลังนะครับผม ตรงนี้นะ ก็มาเปิดเอาได้เลยนะครับผม มีไหม อ่า ถ้าไม่มีอย่างงี้ก็โอเคหน่อย พอ พอคุยกันได้หน่อย แต่มันก็แพงไปทุกคน อ่ะจริงๆมันแพงไป ตัวที่สองจินน่าเขาควรมีแล้วปะ ยังไม่มีอีก โอ้โห โอเค ไอดีเพื่อนผมเนี่ยขาดเยอะนะ ดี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  ถือว่าเยอะ ถือว่ามันให้ตัวไม่ซ้ำอ่ะ นี่ น่าจะมีแล้วนะ โอเค มีแล้วก็จะได้เป็นกุ๊กกูห้าตัวนะครับผม ดีเป็นมูลค่าประมาณสี่สิบห้าคูปองนะ ไป อเลเตอร์ คือกินเก่าขนาดนี้ไม่มีก็แปลกนะ โอเค ไม่มีวะ โอเคครับผม เพื่อนผมมันก็แบบว่าเล่นเล่นทิ้งเล่นขว้างนะ ไม่ได้กดดูกิจกรรมแต่อย่างใดครับ มีแล้วแหละตัวติดเม็ดมัน อ่า โอเค สรุปผมได้สกินใหม่มาสามนะ กูกูอีกสองนะครับผม อ่า เดี๋ยววันหลังผมค่อยมาไล่เปิดสกินอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะ มา เรามาวิเคราะห์กิจกรรมนะครับผม โอ้โห มันก็มีสกินเยอะแยะมากมายมาให้แลกนะครับผม Extreme เนี่ยใช้หนึ่งร้อยสามสิบ ผมไม่แนะนำให้สุ่ม Extreme ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกว่ากุ๊กกูหนึ่งตัวเนี่ยเก้าใช่ไหม Extreme ล่อไปแล้วก็ สองพันเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ ไม่ใช่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะ ถ้าบวกเลขไม่ผิดนะครับผม ถ้าตาไม่เบลอ อันนี้ราคาแบบหารต่อกุ๊กกูไง แล้วก็เพนเนี่ย ก็ร้อยยี่สิบนะครับ แต่อย่าลืมเดี๋ยวพอจังหวะหลังๆอ่ะมันจะใช้เหรียญทองซื้อได้สิบนะ แล้วก็ไปหากิจกรรมที่ครบๆนะ โอเค ใครที่เล็งเพนไว้อยู่ ผมก็คิดว่าสำหรับคนที่สะสมคัมภีร์แดงก็อาจจะจัดได้นะครับ โอเค อ่ะวันนี้ก็หมดนะครับ ทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูตึงๆแน่นอน แล้วก็วันที่โกวันที่ สิบสี่ นะโกโจเข้าขออนุญาต ขออนุญาตตรงนี้ว่ารีวิวช้านิดนึงนะครับ ติดภารกิจสำคัญของชีวิตจริงๆทุกคน เพราะว่าบริษัทเรานะครับ C ซี อี โอ ของเรานะวันที่ สิบสี่ มีการจัดงานกีฬาสีที่โรงเรียนนะครับ แจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าภารกิจสำคัญของบริษัท เราต้องไปเชียร์ ซี อี โอ ในการลุ้นกีฬาสี ไม่รู้ว่าเขาจะได้เป็นกองเชียร์หรือว่าได้เป็นนักกีฬา เราก็จะต้องอยู่ทุก moment ของ ซี อี โอ เรา โอเค ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วจริงๆ จ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ